สวัสดีครับ วันนี้ช่องพากินพาเที่ยวจะพามารีวิวรถไฟนอน ต้นทางจากศรีสะเกษครับ ปลายทางที่กรุงเทพอภิวัฒน์ครับ วันนี้คุณแม่กับหลานๆนะครับ มาส่งขึ้นรถไฟ อีสานวัฒนากรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ปลายทางที่กรุงเทพอภิวัฒน์ อันนี้ รถไฟนอนนะครับ ตัวนี้เป็นเตียงล่างนะครับ ราคาตั๋วก็เก้าร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับ ก็จะมี น้ำดื่มของการรถไฟครับ แล้วก็ ผ้าห่มก็หมอนหนึ่งใบนะครับ ก็จะมี ชาร์จแบตโทรศัพท์ แล้วก็มีไฟส่องสว่างนะครับ มีไฟ ที่นอนก็กว้างพอสมควรครับ ก็มีม่าน ม่านกัน ตรงนี้จะเป็นหน้าต่างนะครับ ก็จะมีม่าน ม่านปิดให้ด้วยนะครับสำหรับ การเพื่อกันแสงนะครับ เบาะนุ่มครับ นี่มารีวิวให้ดูนะครับสำหรับใครที่ ต้องการเดินทางด้วยรถไฟนะครับ น่าจะนอนหลับสบายนะครับ เบาะนุ่มมาก บนรถไฟนอนนะครับ เขาก็จะมีบริการ อาหารด้วยนะครับ ถ้าเราสั่งก็จะมีคนเดินมา เราก็สั่งกับพี่เขานะครับ พี่พนักงานนะครับ ตอนนี้มีเมนูหลากหลายนะครับ วันนี้ผมก็สั่งเป็นกะเพราไก่ไข่ดาว แล้วก็ ต้มจืดนะครับ เขาจะซีลมาให้อย่างดีนะครับ ก็มีน้ำด้วยนะครับ ถ้าเราไม่อยากกินที่นี่นะครับ ก็จะมีครัวครับ เราเดินไปกินที่ศูนย์อาหารก็ได้ครับ จากนั้นจะมีที่นั่ง ทานอาหารโดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนูกัน จะน่ากินขนาดไหนนะครับ นี่ซีลมาอย่างดีเลยนะครับ ราคาก็อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ สำหรับอาหารมื้อหนึ่ง ซีลมาอย่างดีเลยนะครับ เป็นกะเพราไก่ไข่ดาวนะครับ ก็ เตียงล่างนะครับ จะมีโต๊ะนะครับ โต๊ะพับ สำหรับ กินข้าวด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นเตียงบนจะไม่มีนะครับ สำหรับรถไฟ นี่ หน้าตาอาหารครับ จะมี สับปะรดแล้วก็ไข่ดาว กะเพราไก่ ก็เป็นน้ำจิ้ม โอ้มีเกี๊ยวทอดด้วยครับสองอัน อันนี้น่าจะเป็นแกงจืดเนาะ แกงจืดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่เป็นแกงจืดเต้าหู้ ใส่ถั่วงอกนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวรสชาติว่าจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับกับข้าวบนรถไฟนะครับ ก็ถือว่าไม่เสถียรมากนะครับขนาดรถไฟวิ่งอยู่เนาะ เดี๋ยวรีวิวรสชาติให้ครับ อืม รสชาติก็ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้ อร่อยอยู่อร่อยอยู่ อ่า มาตัวนี้เป็นกะเพราไก่ครับ นี่กะเพรานะครับ อืม ใช้ได้ครับ รสชาติจัดจ้านดีครับ ถือว่าโอเคนะครับ เราต้องรีบซดน้ำนะครับเผื่อมันหกนะครับเวลารถไฟวิ่ง อืมโอเคครับ ถ้าใครสะดวกนะครับ เดินไปกินศูนย์อาหารก็ได้นะครับ ถ้ากลัวมัน หกใส่ที่นอนนะครับ แนะนำให้ไปกินที่ศูนย์อาหารนะแต่ ผมเคยไปแล้วแหละครั้งหนึ่ง เดี๋ยวนี้เลยอยากลองมา สั่งมากินที่ ตู้นอนเราดูว่า มันจะ โยกเยกขนาดไหน อืม ชาติโอเคเลยครับ สับปะรดด้วย ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับอาหารบนรถไฟเนาะ หมดเนี่ยครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ใครที่เดินทางก็ลองสั่ง มากินดูนะครับ เผื่อเราหิวดึกๆนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนล้างมือล้างหน้าแปรงฟัน สะอาดสะอาด ก็จะประมาณนี้นะ ร้านเช็ดชูมีเช็ดมือนะครับตอนนี้เราจะมารีวิวในห้องน้ำเนาะ ห้องน้ำก็สะอาดมากครับ นี่ก็เป็นโถล้างมือมี สบู่แล้วก็ เช็ดชู่ให้นะครับ โถส้วมก็ นี่ครับ สะอาดมากเลยนะครับ อันนี้จะเป็นภายในห้องน้ำเนาะ นี่ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ใช้เวลาเดินทางจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับขึ้นรถ อยู่ที่ สิบเก้านาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะครับ ถึง สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ก็ประมาณ ตีสี่นะครับ ห้าสิบนาทีนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับทริปหน้าครับพาพากินพาเที่ยวจะพาพาไปเที่ยวไหนนะครับกดติดตามตอนต่อไปเนาะวันนี้ก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับเอาบรรยากาศแล้วก็ วิวสวยๆข้างทางรถไฟมาฝาก พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับสวัสดีครับ